สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้มาทำนายดวง The Emperor Tarot นะจ๊ะ เย่นะครับผม วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า มาดูกันหน่อยนะครับว่า มาเช็คเรตติ้งกันหน่อยนะว่าคนรอบตัวคุณเขามองคุณเป็นอย่างไรในตอนนี้นะฮะ มาเช็คเรตติ้งกันหน่อยนะครับว่าคนรอบตัวคุณเขามองคุณเป็นคนอย่างไรกันนะครับผม มาก่อนอื่นเลยขอขายของก่อนนะครับ ปี่เซียะทองคำแท้ 99.99% นะครับ ปี่เซียะทองคำแท้ 99.99% ใครสนใจสามารถ inbox หาเคนได้เลยนะครับผม และใครสนใจเรียนอ่านไพ่ทาโร่ทำนายหลักโหราศาสตร์เลข 12 ฐานนพเคราะห์นะครับ ก็สามารถ inbox หาเคนได้เช่นกัน ใครที่สนใจ เรื่องการทำการตลาดดูดวงสำหรับการดูดวงโดยเฉพาะนะครับ ก็สามารถ inbox หาเคนได้เช่นกันนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาในหัวข้อที่ว่า คนรอบตัวคุณนะครับ มาเช็คเรตติ้งตัวคุณเองนะฮะว่าคนรอบตัวคุณเขามองคุณเป็นคนอย่างไรนะครับผม ใบที่หนึ่งนะครับ The Magician เขามองว่าคุณเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุอ่ะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มี วิเศษนะครับ <laughs> อาจจะหมายถึงว่ามีความพร้อมในการทำงานนะครับ ดูเป็นคนที่มีความพร้อมจังเลย ดูเก่ง ดูแบบมีความสามารถมากนะฮะนึกว่าพระพรหมมาเกิดนะครับ <laughs> นะครับ เป็นคนมีความสามารถดีนะครับ คนที่เขามองมาทางคุณนะ เขาเห็นว่าคุณดูทำงานเก่งนะครับ <coughs> ดูเป็นคนเฉลียวฉลาดมีสติปัญญาดีนะครับ คนรอบตัวเขามองว่าคุณเป็น The Magician นะ ก็แปลว่า เขามองคุณบวกอยู่นะ ต่อไป6เหรียญนะครับ นึกแล้วว่าไพ่ใบนี้ต้องมานะครับ <coughs> เขามองว่าคุณเป็นคนใจดี ดูเป็นคนใจบุญสุนทาน ชอบช่วยเหลือเด็ก ชอบช่วยเหลือคนแก่นะครับ ชอบแบบว่าชอบเป็นผู้ให้อะนะ บางคนคุณให้จนเขาแบบเขาจำคุณไปเลยนะ บางที <coughs> คุณก็ชอบช่วยเหลือน้องแมวน้องหมาที่เป็นแมวจรหมาจรนะครับ คุณจะเป็นคนที่ดูมีความอบอุ่นสูง ดูมีความสุขุม ร่มเย็นนะ มีพลังงานที่ดีในตัวเองนะครับผม ไปกันต่อเลยนะครับ ดูซิว่าคนรอบตัวเขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรอีกนะครับ คนรอบ อุ๊ย อ๋อ คิงเหรียญนะครับ เขามองว่าคุณดูเป็นคนมีความอบอุ่น เป็นผู้ชายก็ผู้ชายอบอุ่นนะครับ ดูเป็นคนแบบมีความเจ้าสำราญ ดูมีความมั่นคงนะครับ ทั้งในเรื่องของการเงินนะครับ <coughs> ดูเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ <coughs> ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็ดูเป็นผู้หญิงที่มีความแบบเป็นผู้นำสูงนะครับ ดูเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำนะฮะ ดูเป็นคนรักสัตว์เลี้ยงบางคนเนี่ยรักหมามากนะครับ ชอบเลี้ยงหมาเนาะ บางคนนี่ชอบเลี้ยงหมามากนะครับ ยิ่งคุณเป็นผู้ให้อะเนาะมีความพร้อมและยิ่งการที่คุณเป็นผู้ให้อีกนะครับ แล้วคุณก็ดูเป็นคนที่มีความ สุขุมนุ่มลึกดูเป็นคนที่มีความอบอุ่นอย่างเงี้ยใครๆก็อยากจะเข้าหาคุณนะครับผมมาอีกใบหนึ่งนะครับดูซิว่าคนรอบตัวเขามองคุณเป็นคนอย่างไรอีกนะครับ โอ้ strength ตึงเปี้ยะนะครับ แกร่งเกินเขาบอกเขาฝากบอกมาเนาะ <laughs> ใครฝากไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เขาบอกว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งแข็งแกร่งนะฮะ ดูเป็นคนมีอำนาจทางใจนะครับ คุณเป็นคนดูแบบมีความอดทนทรหดสูงอะนะ ดูผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายมากนะฮะ หน่วยซีล <laughs> นะครับ อดทนนะครับเป็นคนอดทนมากนะครับ มีความอดทนไม่พอยังดูมีความเป็นผู้ให้ที่ดีอีก ชอบทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นอีกนะครับ ดูเป็นคนมีความมั่นคงอีกนะครับ ดูเป็นคนมีความพร้อมอีกอ่ะอันนี้ไม่อวยนะใครจะบอกว่าผมอวยก็แล้วแต่คุณนะเนาะนะฮะ ใครบอกผมอวยก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ผมอ่านตามหน้าไพ่นะครับผมไปกันต่อครับ เขามองคุณว่าเป็นอย่างไรอีกนะครับคนรอบตัวคุณ Four of Pentacles นะครับ เขามองว่าคุณดูเป็นคนแบบเก็บความลับเก่งนะครับ ดูเป็นคนไม่ค่อยพูดเลย นิ่งๆนะครับ ดูเป็นคนมี ตัวเลือกเข้ามานะครับดูเป็นคนมีอะไรเก็บซ่อนไว้มันมีอะไรอยู่ข้างในนั้นวะในกล่องนั้นนะ <laughs> นะฮะ เฮ้มีแมวตัวนึงแอบมองไปที่หน้าต่างเหมือนว่าคุณมีความลับเนาะดูเหมือนว่าคุณนี่มันต้องมีความลับอะไรแน่ๆเลยว่ะ มันต้องมีความลับแน่ๆเอ๊ะหรือมันมีเงินแล้วมันไม่ยอมบอกเราหรือมันมีอะไรสักอย่างไม่ยอมบอกเรานะครับ เป็นฟีลนี้เลยนะครับ เขามองว่าคุณดูเป็นคนมีความลึกลับซับซ้อนดูเป็นคนเก็บซ่อนอะไรได้เก่งหู The Emperor อะไรกัน อะไรจะปานนั้นนะฮะ มองว่าเราเป็น The Emperor เลยเหรอนะฮะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีความมั่นคงแล้วนะครับดูเป็นคนแบบ เป็นผู้ใหญ่ครับดูเป็นผู้ใหญ่สูง บางคนเป็นข้าราชการทหารตำรวจบางคนเป็นเจ้าของกิจการนะครับบางคนเป็นถึงขั้น แบบระดับผู้บริหารธุรกิจเลยนะครับระดับ CEO นะครับ หรือบางคนเป็นเจ้าของกิจการนะครับ เขามองว่าคุณดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะครับ ดีแล้วนะครับ ต่อไป Wheel of Fortune นะครับ เขาดูว่าคุณเป็นคนมีความโชคดีอะนะ มีความโชคดีเข้ามาหาคุณเสมอเลย คุณดูเป็นคนที่มี <coughs> สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแบบเรื่อยๆนะครับ เหมือนว่าตัวคุณน่ะ มักจะมีแต่เรื่องโชคดีเข้ามาที่เขามองคุณนะครับ ต่อไป ดูหน่อยว่าสิ่ง ที่คนรอบตัวเขามองคุณเขามองคุณอย่างไรอีกนะครับโห Two of Wands นะครับ เขามองว่าคุณกำลังก้าวหน้าก้าวไกล ไปให้ถึงนะฮะ คุณดูก้าวหน้าก้าวไกลแล้วดูแบบว่าชีวิตคุณกำลังไปได้สวยในตอนนี้นะครับ เขามองว่าชีวิตคุณกำลังไปได้สวย อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นเขามองคุณนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความเป็นจริงว่ามันจะตรงกับที่คนอื่นเขามองไหมนะครับ ก็แบบแฟร์ๆเลยอะเปิดกันแบบตรงไปตรงมานะฮะ อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นเขามองมาทางคุณนะเขาเรียกว่าภาพลักษณ์นะครับ เป็นภาพลักษณ์ ที่คุณได้สร้างเอาไว้นะฮะ มันจะเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว เพราะหนึ่งมันมี6เหรียญนี่นะฮะใช่ไหม มี6เหรียญขึ้น ซึ่งมันเป็นภาพลักษณ์ที่ดีมากดูสิ หน้าคุณฟินาเล่ไปเลย <laughs> นะฮะ ความอดทนความเข้มแข็งเนี่ยนะฮะมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของคุณนะครับ เป็นภาพลักษณ์ทั้งนั้นที่คุณสร้างมานะฮะ ถือว่าทำได้ดี อ่ะ มาดูกันต่อ แล้ว คนรอบตัวเขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรอีกนะครับ เช็คเพิ่มหน่อย คนรอบตัวเขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรอีกนะครับ คิงวานนะครับ ราชาไม้เท้า ดูเป็นคนขยันเอาการเอางานสู้งานเหลือเกินนะครับทำงานเก่งซะเหลือเกินนะคนคนนี้นะฮะ ดูซิว่าคนรอบตัวเขามองคุณอย่างไงอีกนะฮะเขาดูว่าคุณเป็นคนมีความมั่นคงในเรื่องงานแล้วนะตอนนี้นะครับ The Lover นะครับ เขามองว่าคุณดูเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะครับ ดูเป็นคนน่ารัก ดูเป็นคนน่าเข้าหานะครับ อ่ะ คนรอบตัวเขามองคุณอย่างไรอีกนะครับ โอ้ The Wheel of Fortune ขึ้นตรงกันนะครับ ขึ้นตรงแล้วนะหนึ่งใบนะฮะ เขามองว่าคุณดูเป็นคนมีความโชคดีอยู่เสมอเลยนะครับ ดูเป็นคนมีความโชคดี ดูเป็นคนที่มีสิ่งดีๆรอคอยอยู่อย่างสม่ำเสมออ่ะต่อไปมาดูกันต่อ คนรอบตัวเขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรอีกนะครับ สี่เหรียญขึ้นอีกแล้ว <laughs> สี่เหรียญนะครับ เขาแปลว่าคุณนะทำตัวลึกลับซับซ้อนมากเลยนะคนเขาสงสัยดูจากสี่เหรียญนะครับขึ้นตรงเนาะตรง เขามองว่าคุณดูจะแบบไอ้นี่มันดูแบบลึกลับซับซ้อนจังมันดูมีความลับอะนะฮะ หรือว่าอาจจะมีคนเขาแอบหึงคุณอยู่เปล่าช่วงนี้นะฮะ อาจจะมีคนตามชอบคุณหรือเปล่านะครับไปกันต่อ มาดูซิว่าคนรอบตัวเขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรอีกนะครับ The High Priestess นะครับ เขามองว่าคุณอาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะดูเป็นคนมีเซนส์ลางสังหรณ์แม่นนะครับดูเป็นคนที่มีความหล่อความสวยในตัวเองอยู่แล้วนะครับต่อไป คนรอบตัวเขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรอีกนะอุ๊ย จริงๆ The High Priestess เนี่ยมันหมายถึงคนที่มีความงามงดงามในตัวความสวยความหล่อในตัวนะครับคนรอบตัวเขามองคุณอย่างไรอีก Strength นะครับตรงนะครับ Strength ขึ้น ตรงนะจ๊ะ แก่งจริงแปลว่าแก่งจริงนะครับ เหมือนการเคลมเลยแปลว่าคุณแก่งจริงนะครับ ของจริงไม่มีราคาคุยนะครับผมไปต่อครับ สิ่งที่คนรอบตัวเขามองคุณอีก Judgment คุณดูชัดเจนนะฮะ ดูเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมาไม่มีลับลมคมในนะครับแต่ที่แน่ๆเลยผมว่าคุณเป็นคนแข็งแกร่งแน่นอนนะครับ เป็นคนเข้มแข็งแข็งแกร่งเป็นคนที่มีความอดทนสูงต่อไปคนรอบตัวเขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรอีกนะครับ ก้าวไม้เท้า นะครับ ดูเป็นคนปิดกั้นนะฮะดูเป็นคนเข้าถึงยากนะครับ ก็มองว่าคุณดูเป็นคนเข้าถึงยาก ดูเป็นคนมีพื้นที่ของตัวเองสูงคนเรามันก็ต้องมีพื้นที่ของตัวเองอะเนาะใช่ไหมฮะ โอเค ไปกันต่อ เป็นธรรมดาครับคนเราจะต้องมีพื้นที่ของตัวเองเราก็จะเปิดพื้นที่ของเราให้กับทุกคนก็คงไม่ได้หรอกนะจ๊ะใช่ไหมฮะ <laughs> มา อะไรมาดูกันว่าความเป็นจริงแล้วชีวิตคุณอะ มันเป็นอย่างไรนะครับ มันเหมือนกับที่คนอื่นเขามองหรือเปล่านะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ The Fool นะครับ คุณเป็นคนมีความอิสระสูงนะครับ เป็นคนมีอิสรภาพเสรี อ๋อเมื่อกี้ เขามองว่าคุณดูเป็นคนปิดกั้นแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นคนปิดกั้นหรอกนะครับ คุณเป็นคนให้อิสระกับทุกคนนะครับคุณเป็นคนเข้าถึงง่ายนะครับ แต่คนอื่นเขาอาจจะมองว่าคุณดูเป็นคนแบบเข้าถึงยากนั่นเองนะฮะอ่ะมาดูต่อว่าความเป็นจริงคุณเป็นคนอย่างไรอีกนะครับ ตรงแบบที่คนอื่นเขามองไหม <coughs> อ่ะ หล่นไม่ยั้ง ตรงกับคนอื่นเขามองไหมต่อไปคิงวานนะครับ การงานตรงนะครับ ควีนเหรียญนะครับ คุณก็ดูเป็นถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ดูเป็นผู้ชายเก่งเรื่องงานผู้หญิงเก่งเรื่องงานเก่งเรื่องการเงินนะครับ เป็นคนมีอิสรภาพในตัวเองค่อนข้างสูงนะครับ ความเป็นจริงแล้วคุณเป็นคนรักเพื่อนนะครับ คุณเป็นคนมีวงสังคมนะครับ คุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินซะมากกว่านะครับ คุณไม่ได้ไปโฟกัสกับสิ่งที่มันไม่ใช่ ความเป็นตัวคุณเท่าไหร่นะฮะไปกันต่อนะครับความเป็นตัวคุณตรงกับสิ่งที่คนอื่นเขามองไหมแปลว่าคุณอะมีภาพลักษณ์ที่ดีเยี่ยมนะครับ <coughs> ควีนวานออกอะนะฮะ แปลว่าคุณน่ะเก่งเรื่องงานนะครับ คุณมีความสดใสในตัวเองคุณเป็นคนที่มีในเรื่องของ ความน่ารักนะครับเก้าถ้วยออกนะครับ คุณเป็นคนโสดอ่ะคุณไม่ได้มีแฟนนะครับ คุณเป็นคนโสดคุณอยู่คนเดียวแบบ ฉายเดี่ยวนะครับ ต่อไป The Chariot นะครับ คุณเป็นคนทำอะไรทำจริงนะฮะมุ่งหน้า มุ่งสู่เป้าหมายนะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยรีรอกับ การตัดสินใจบางอย่างถ้าเกิดคุณตัดสินใจแล้วคุณก็จะทำจริงสองไม้เท้านะครับ <coughs> ดีเยี่ยมไปกันต่อนะครับ มาดูกันหน่อยนะครับว่า ปัจจุบันนี้คุณเป็นอย่างไรอีกนะครับ สองไม้เท้านะครับ คุณอยู่ในช่วงที่ชีวิตกำลังจะเจริญก้าวหน้านะครับ กำลังมีการเปลี่ยนแปลงกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับต่อไป คิงเหรียญนะครับ โอ้แปลว่าเรื่องการเงินคุณสุดยอดนะเพราะไพ่ชุดเมื่อกี้ออกคิงเหรียญรอบนึงละนะฮะออกควีนเหรียญแล้วก็คิงเหรียญขึ้นอีกนะครับการเงินค่อนข้างครบเครื่องเนาะนะฮะ การเงินค่อนข้างครบเครื่องนะครับ เก้าถ้วยนะครับเมื่อกี้เก้าถ้วยก็ออกไปแล้วนี่นะฮะ เก้าถ้วยออกอีกเป็นคนโสดอะนะครับ เป็นคนโสดที่อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความพร้อมมีความสุขมีความสมหวังแล้วนะครับ Empress นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นคนมีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผู้อื่นนะครับ ไปกันต่อ มาดูความเป็นตัวตนของคุณอีกมันตรงกับที่คนอื่นเขามองไหมนะครับ สี่ไม้เท้านะครับ คุณเป็นคนมีความสุขสมหวังดีนะ เป็นคนมีความอุดมสมบูรณ์ดี เป็นคนที่เหมือน มีความสุขกับคนในครอบครัวครับ หรือถ้าอยู่กับตัวเองก็เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนั่นเอง Judgment นะครับ คุณเป็นคนมีความชัดเจนจริงๆนะ คุณเป็นคนมีความชัดเจน ไม่มีอะไรที่มันลึกลับซับซ้อน โอ้ The Magician ออก นะ คุณเป็นระดับ The Magician อะนะฮะ แปลว่าคุณเป็นคนที่เก่งเรื่องงานจริงๆนะครับ ใครที่เขาได้สัมผัสกับคุณก็จะรู้เนาะ Wheel of Fortune นะครับ คุณมีความโชคดีอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ อันนี้คือตัวตนของคุณจริงๆ ซึ่ง มีความตรงกับที่คนอื่นเขามองไหมก็ตรงนะครับ ไปกันต่อนะครับ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับหลังจากนี้นะครับ หลังจากที่ ความเปลี่ยนแปลงที่คุณกำลังจะได้รับหลังจากนี้นะครับ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับหลังจากนี้มีเรื่องใดบ้างนะครับ ใบที่1 Two of Swords นะครับ ช่วงการลอง มันเป็นช่วงที่คุณกำลังจะตัดสินใจกับอะไรบางอย่างในตอนนี้นะครับ King Wand เรื่องการงานนะครับ ความเป็นอยู่ในชีวิตคุณ คุณหันไปสนใจเรื่องงานแล้วตอนนี้นะฮะ <coughs> 9 เหรียญ มันเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ในชีวิตคุณนะครับ คุณกำลังตัดสินใจว่าคุณจะเอาอย่างไรต่อกับชีวิตคุณ เพราะว่าการตัดสินใจในรอบนี้ให้คุณตัดสินใจเถอะนะครับ มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง 4 ไม้เท้านะครับ ความสุขสมหวังในชีวิตของคุณนั่นแหละนะฮะ ไปกันต่อ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะครับ คุณอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนี่นะครับ 6 ไม้เท้านะครับ ชื่อเสียงนะครับ อุ๊ย ชื่อเสียง การก้าวไปข้างหน้านะครับ และการได้รับชัยชนะในสิ่งที่คุณปรารถนานะฮะ Strength นะครับ ความเข้มแข็ง คุณจะเป็นคนที่มีความมั่นคงขึ้นนั่นเองนะครับ โอ้ย คิงเหรียญออก การเงินคุณจะดีมากนะฮะ การเงินคุณจะดีมาก โอเค มาดูกันต่อ ให้ไพ่แนะนำหน่อยนะครับ ว่าช่วงนี้คุณควรทำอะไรบ้างนะครับ ให้ไพ่แนะนำหน่อย The Tower นะครับ ให้จบกับอะไรเก่าๆนะครับ ให้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ กับสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังรอคอย ให้มีความชัดเจน การตัดสินใจต้องชัดเจนนะครับ กล้าตัดสินใจ กล้าที่จะทำ กล้าที่จะลุยนะครับ อันนี้สิ่งที่ไพ่แนะนำนะ ให้ไปโฟกัสกับการทำเงินนะครับ การสร้างตัว การอยู่กับตัวเอง การที่คุณจะ ผ่านพ้นกับอุปสรรคต่างๆนะครับ ให้ได้ ให้มีความสุขอยู่กับตัวเองนะครับ ควีนวาน ให้มีความสุข ให้สร้างอนาคตได้ด้วยตัวเอง ต่อไป นะครับ The World นะครับ อิสระ เสรีภาพมันเป็นของคุณ ให้คุณเลือกนะครับ ต่อไป นี่ไง เด็กถือไม้เท้า ให้มีชีวิต แบบมีความสุขอะครับ ให้คุณก้าวไปข้างหน้าเพื่อที่จะเป็น10ถ้วยนะครับ และคุณจะได้รับเงินก้อนในเร็วๆนี้ด้วยนะฮะ มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่หรือโชคลาภก้อนใหญ่นะครับ โอเค มา ให้ไพ่นางฟ้าเคลมหน่อย ลุยนะครับ ให้ลุยนะครับ ภายในไม่กี่อาทิตย์ ข้างหน้าเนี้ยนะฮะมันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ความมั่งคั่งกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่กี่อาทิตย์นี้แหละนะครับ ภายในไม่กี่อาทิตย์นี้เลย เร็วๆนี้แหละนะฮะโอ้ความอุดมสมบูรณ์อีก นะครับ อ่ะมา ขอหนึ่งใบจากจักรวาล <laughs> จากจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับหนึ่งใบ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ <coughs> เริ่มต้นใหม่ อยากให้คุณเริ่มต้นใหม่ โอ้โหขึ้นแบบเมื่อวานเลย คุณพร้อมแล้วนะครับ ขึ้นแบบเมื่อวานเลยครับ <laughs> ใครดูคลิปเมื่อวานก็จะเห็นนะ ขึ้นแบบเมื่อวานเลย You are so special นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัว inbox มาหาเคนนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง การเงินมั่นคง การงานรุ่งเรือง ความรักสุขสมหวังตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า You are my everything นะจ๊ะ